ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2พุทธศักราช
ค่ะ
2566 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับหลังเปิดประชุมครบ 120 วัน ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นั้นบัดนี้จะสิ้นกำหนดเวลา 120 วันตามสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับ
ค่ะ
ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับ
ค่ะ
เหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ยนะครับโดยที่มาตรา 122 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็บัญญัติให้ในปีหนึ่งเนี่ยให้มีสมัยประชุมสามัญของรัฐสภา 2 สมัย นะครับ ก็ สมัยหนึ่งก็ให้มีกำหนดเวลา 124 วัน
ค่ะ
นะฮะโดยวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ก็ให้เป็นไปตามที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนด นะครับ
อืม
แล้วก็ได้มีการพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุม สามัญประจำปีครั้งที่ 2 พ.ศ. 2515 เนี่ยกำหนดวันเริ่มสมัยประชุม ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2515 ที่ผ่านมานะซึ่งจะสิ้นสุดกำหนดเวลา
ค่ะ
124 วันเนี่ยในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้
อืมก็สิ้นเดือนนี้แหละ
นะฮะ ก็สมควรที่จะกำหนดให้ปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2 นะครับ
ค่ะ
ครับผม
และเพราะว่า ไม่ว่าสภาผู้แทนราษฎรจะสิ้นสุดลงตามระยะเวลา 23 มีนาคมนี้หรือจะยุบสภาก่อนก็ตามนะคะแม้ว่าสมาชิกวุฒิสภาจะยังคงอยู่แต่ประชุมไม่ได้เว้นแต่พิจารณาตั้งองค์กรอิสระดังนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาการประชุมเนี่ยจึงเข้มข้นมากๆเลย
ครับ
เริ่มไทม์ไลน์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 กันเลยทีเดียวเลยค่ะ
ครับ
ได้พิจารณารายงานนะคะเรื่องของการศึกษาเรื่องของระบบทันตสาธารณสุขไทย และการเข้าถึงการบริการทันตกรรมค่ะซึ่งทางวุฒิสภาก็พิจารณาเสร็จแล้วนะคะทั้งนี้เนี่ย ผลการศึกษากรรมาธิการก็มีการเห็นด้วยกับการตั้งกรมทันตสุขภาพเพื่อเป็นทางเลือกและพัฒนายกระดับการปฏิรูปด้าน
ครับ
ทันตสาธารณสุขไทยอย่างแท้จริงและเป็นรูปธรรม นอกจากนี้นะคะยังเห็นด้วยกับแนวทางในการศึกษาพัฒนาประเทศไทยสู่ความเป็นเลิศ สู่ศูนย์กลาง ด้านการบริการรักษาทันตกรรม ไปสู่ระดับสากลเลยค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ
ครับ
อีกทั้งนะคะ ขณะที่ สมาชิกวุฒิสภาอภิปรายสนับสนุนให้มีการขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจังเนี่ยก็เห็นด้วยในการเร่งรัดปฏิรูประบบสาธารณสุขไทยนะคะ และก็เห็นด้วยที่จะจัดตั้ง งานกรมทันตสุขภาพเพื่อเป็นหลักในการดูแลโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึง เรื่องของการรักษานะคะอย่างไรก็ตามภายหลังจากที่สมาชิกได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางที่ประชุมจึงได้เห็นชอบรายงานฉบับนี้เรียบร้อยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ